ฟังเรื่องนี้แล้วต้องร้องฮะดังมากครับ ที่เราเข้าใจว่าระดับผู้นำเขาเลี้ยงดูปูเสื่ออย่างดี ความจริงอาจจะเป็นแค่ละครฉากใหญ่ที่เบื้องหลังมีสปอนเซอร์ลับที่เราคาดไม่ถึง เพราะล่าสุดมีข่าววงในหลุดมาว่า ท่อน้ำเลี้ยงที่เคยไหลลื่น ตอนนี้กำลังแห้งเหือด จนทำเอาผู้ลี้ภัยระดับแกนนำต้องนั่งกุมขมับครับ สวัสดีครับคุณผู้ฟัง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ News กับนนท์นะครับ วันนี้ผมนนท์คนเดิมจะพาคุณไปสวมวิญญาณนักสืบโคนันกันครับ เพราะเรื่องที่เราจะคุยกันวันนี้มันไม่ใช่แค่ข่าวการเมืองธรรมดา แต่มันคือคดีปริศนาเส้นทางการเงินที่ซับซ้อนซ่อนเงื่อนระดับชาติ กับประเด็นร้อนที่ว่า ใครกันแน่ที่จ่ายเงินเลี้ยงดูผู้ลี้ภัยในเขมร หลายคนบอกก็ต้องเป็นฮุนเซนสิแหมถ้าคุณคิดแบบนั้น ผมบอกเลยว่าคุณอาจจะกำลังโดนหลอกครับ เพราะเบาะแสใหม่ชี้เป้าไปที่กลุ่มทุนสีเทาและแก๊งคอลเซ็นเตอร์ เรื่องราวจะเป็นยังไงทำไมจู่ๆท่อถึงแตก แล้วชะตากรรมของคุณอริสมันต์และผองเพื่อนจะเป็นตายร้ายดียังไง ตามนนท์มาแกะรอยกันเลยครับ เอาละครับคุณผู้ฟัง เรามาเริ่มที่จุดเกิดเหตุกันก่อน ภาพที่เราเห็นผ่านสื่อมาตลอดคือภาพความสัมพันธ์อันหวานชื่นดุจน้ำผึ้งพระจันทร์ ระหว่างผู้ลี้ภัยคนเสื้อแดงกับฮุนเซนใช่ไหมครับ เรามักจะคิดว่า โอ้โห ไปอยู่นอนสบายแน่นอน ท่านผู้นำดูแลดี กินหรูอยู่สบาย แต่ช้าก่อนครับ ความจริงที่สายข่าวเขารายงานมาล่าสุดเนี่ยมันช่างหนังคนละม้วนเลยครับ ตอนนี้สถานการณ์ของผู้ลี้ภัยในกัมพูชา ไม่ว่าจะเป็นระดับแกนนำอย่างคุณอริสมันต์ หรือคุณวันชนะ และอีกหลายท่าน ดูเหมือนกำลังจะเจอกับวิกฤตถังแตกครับ ไม่ใช่ถังแตกธรรมดานะครับ แต่เป็นสภาวะที่เรียกว่าถูกลอยแพกลางทะเลทราย ลองจินตนาการดูนะครับ เหมือนเราไปอาศัยบ้านเพื่อน แล้วจู่ๆเพื่อนบอกว่า เฮ้ย ข้าวเย็นหากินเองนะ มันเคว้งคว้างนะครับ ข้อมูลระบุว่าตอนนี้ผู้ลี้ภัยหลายคนต้องใช้ชีวิตอย่างหลบหลบซ่อนๆ ยิ่งกว่าเดิม ไม่ใช่หลบทางการไทยนะครับ แต่หลบเพราะกลัวว่าเจ้าบ้านเขาจะเปลี่ยนใจเช็คบิลตัวเองนั่นแหละครับ บรรยากาศแห่งความปลอดภัยที่เคยมี ตอนนี้มันเริ่มมีกลิ่นแปลกๆ โชยมาแล้วครับ ทีนี้เรามาดูหลักฐานกันบ้างครับ อะไรทำให้เราเชื่อว่าท่อน้ำเลี้ยงมันตัน หลักฐานชิ้นสำคัญคือคำบอกเล่าจากวงในที่ระบุชัดเจนว่าฮุนเซนไม่เคยควักกระเป๋าตัวเองจ่าย อ้าว งงสิครับ แล้วที่ผ่านมาใครจ่าย ลองคิดตามหลักตรรกะง่ายๆนะครับ คนระดับผู้นำประเทศเขาฉลาดเป็นกรดครับ เขาจะเอาเงินส่วนตัวมาเลี้ยงดูคนที่อาจจะสร้างปัญหาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศทำไม สิ่งที่เขาให้คือพื้นที่ครับ เขาเปิดประตูบ้านให้เข้า อ้าว อยากร้อนมาพึ่งเย็น เชิญ เหมือนให้เช่าที่ฟรี แต่ค่าน้ำค่าไฟข้าวตัวใครตัวมันนะครับ แล้วทีนี้เงินรายเดือนที่เคยโอนเข้าบัญชีให้ใช้จ่ายกันสบายมือเนี่ย มันหายไปไหนทำไมจู่ๆมันถึงสะดุด
นี่แหละครับ คือจุดที่กลิ่นตุๆมันเริ่มแรงขึ้น เพราะมันมีความเชื่อมโยงไปถึงสถานการณ์กวาดล้างทุนสีเทาที่กำลังดุเดือดเลือดพล่านอยู่ในตอนนี้ครับ เอาล่ะครับ เรื่องนี้มีตัวละครหลักๆ อยู่ 3 กลุ่มที่เราต้องจับตาดูให้ดี 1. คือเจ้าบ้านขาใหญ่ ฮุนเซน ที่ให้ที่ซุกหัวนอน ให้ความคุ้มครอง แต่ไม่จ่ายเงินสด 2. คือกลุ่มผู้ลี้ภัยผู้รับผลประโยชน์ ที่ตอนนี้กำลังกลายเป็นผู้รับกรรม เคยได้รับเงินดูแล แต่ตอนนี้ต้องดิ้นรน และ 3 คือสปอนเซอร์ลับ กลุ่มนี้แหละครับ พีคสุด พวกเขาคือบรรดาคุณพระคุณเจ้า หรือที่ในเขมรเรียกว่าออกยาทั้งหลาย รวมถึงเครือข่ายธุรกิจที่สีไม่ค่อยขาวเท่าไหร่ อาจจะเป็นเทาๆ ไปจนถึงดำปิ๊ดปี๋ อย่างพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ เว็บพนัน หรือกาสิโนตามแนวชายแดน ลองนึกภาพตามนะครับ กลุ่มทุนสีเทา พวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ หรือกาสิโนเถื่อน ที่ไปฝังตัวอยู่ในกัมพูชาเนี่ย พวกนี้เขาต้องจ่ายส่วย หรือค่าคุ้มครองให้กับผู้มีอิทธิพลในพื้นที่ใช่ไหมครับ เพื่อให้ธุรกิจเขาดำเนินต่อไปได้ ทีนี้เงินส่วนนี้แหละครับ ที่ถูกแบ่งเค้กหรือจัดสรรมาดูแลกลุ่มการเมือง หรือกลุ่มผู้ลี้ภัยต่างๆ ตามคำสั่งของเบื้องบน พูดง่ายๆ คือฮุนเซนอาจจะบอกลูกน้องว่า ดูแลพวกนี้หน่อยนะ ลูกน้องหรือพวกออกยาทั้งหลายก็ไปบีบเอากับพวกธุรกิจสีเทาอีกที เฮ้ย เดือนนี้ขอยอดเพิ่มหน่อย ต้องเอาไปเลี้ยงดูปูเสื่อแขก VIP เก็ตไหมครับ เงินมันไม่ได้ออกจากกระเป๋าท่านผู้นำ แต่มันมาจากกระเป๋าของพวกธุรกิจมืดล้วนๆ แต่จุดพีคของเรื่องมันอยู่ตรงนี้ครับ มาดูปฏิกิริยาชาวเน็ตกันบ้างครับ ฟังเรื่องนี้จบแล้วโซเชียลลุกเป็นไฟแน่นอน มีคอมเมนต์หนึ่งบอกว่า สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม ตอนทำเขาไว้เยอะพอหมดประโยชน์เขาก็เขี่ยทิ้ง ไม่เห็นน่าแปลกใจ อุ้ย อันนี้แรงแต่จริงครับ สัจธรรมข้อนี้ใช้ได้กับทุกวงการจริง ๆ ครับ ไม่มีใครเลี้ยงเราฟรีตลอดชีพหรอกครับ อีกท่านเสริมมาว่า ชัดเจนนะ เงินที่มาเลี้ยงก็เงินบาปจากคอลเซ็นเตอร์ทั้งนั้น เลิกสนับสนุนพวกนี้แหละดีแล้ว สงสารเขานะ เป็นแค่หมากในกระดาน พอคนเล่นเบื่อหรือกระดานล้ม หมากก็ถูกกวาดลงถังขยะ ฟังแล้วก็จุกอกเหมือนกันครับ ในเกมอำนาจคนตัวเล็กๆ มักจะเป็นคนแรกที่เจ็บเสมอ ไม่ว่าจะอยู่สีไหนก็ตามครับ แต่เหรียญย่อมมีสองด้านเสมอครับ มาดูอีกฝั่งกันบ้าง มีท่านหนึ่งแย้งมาว่า อย่าเพิ่งด่วนสรุปครับ ฮุนเซนเขาเก๋าเกมกว่านั้น เขาอาจจะแค่แกล้งทำเป็นเมิน เพื่อเอาใจรัฐบาลไทยหรือเปล่า แหมอันนี้มองเกมขาดครับ ระดับขิงแก่แบบสมเด็จฮุนเซน อะไรก็เป็นไปได้ครับ อาจจะเป็นแค่ละครตบตาหรือเปล่า ต้องรอดูกันยาวๆครับ บางทีเขาอาจจะย้ายไปที่อื่นเงียบๆแล้วก็ได้ ข่าวปล่อยก็คือข่าวปล่อย ฟังหูไว้หูดีกว่า ถูกต้องเลยครับ ในโลกสายลับ ข่าวลืออาจจะเป็นอาวุธที่ใช้พรางตัวก็ได้ ใครจะไปรู้ความจริง 100% นอกจากเจ้าตัวครับ ปิดท้ายด้วยคอมเมนต์สายฮาครับ สรุปคือแก๊งคอลเซ็นเตอร์เป็นสปอนเซอร์รายใหญ่ของคนเสื้อแดงเหรอเนี่ย โอ้ย งงไปหมดแล้ว สีเทาจ่ายให้สีแดง เพื่อให้สีแดงไปสู้กับสี โอ้ย ปวดหัว กินยาพาราแป๊บ สรุปสั้นๆ ให้เข้าใจง่ายๆ 3 ข้อครับ 1. ท่อตันเพราะต้นทางโดนทุบ เงินเลี้ยงดูผู้ลี้ภัยที่คาดว่ามาจากธุระสีเทาในเขมรกำลังขาดสภาพคล่องหนัก เพราะโดนกวาดล้าง 2. เจ้าบ้านเริ่มเมิน ฮุนเซนอาจจะกำลังลอยแพเพื่อรักษาความสัมพันธ์กับรัฐบาลไทย และลดภาระตัวเอง 3. ทางตันของผู้ลี้ภัย อยู่ก็ยาก กลับก็ไม่ได้ ทางรอดริบหรี่ ต้องดิ้นรนหาทางหนีทีไล่ใหม่ด้วยตัวเองครับ คุณผู้ฟังคิดว่ายังไงครับ ถ้าคุณเป็นฮุนเซน คุณจะเลี้ยงต่อ หรือว่าพอแค่นี้ ลองคอมเมนต์มาคุยกันหน่อยครับ ทิ้งท้ายด้วยคำคมวันนี้ครับ ในโลกของผลประโยชน์ มิตรแท้มีราคาแพง แต่หมดประโยชน์เมื่อไหร่ ราคาเหลือศูนย์ทันทีครับ ขอบคุณที่ติดตาม News กับนนท์นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ